โมเลกุลของน้ำมีแรงดึงพื้นผิวให้มารวมตัวเข้าหากัน ดังนั้นถึงแม้กลายเป็นฟอง ฟองก็จะแตกอย่างรวดเร็ว ทำไมเมื่อละลายสบู่ในน้ำจึงเกิดเป็นฟองสบู่ขึ้น ภายในสารขัดพื้นผิวซึ่งเป็นส่วนผสมของสบู่นั้นมีส่วนที่รวมตัวเข้ากับน้ำได้ง่ายและส่วนที่รวมตัวเข้ากับน้ำมันได้ง่าย เมื่อสารขัดพื้นผิวละลายกับน้ำ ส่วนที่รวมตัวกับน้ำมันได้ง่ายจะทำให้แรงตึงบริเวณพื้นผิวของน้ำลดลงจึงเกิดเยื่อบางๆขึ้นและเกิดเป็นฟองสบู่นั่นเอง
อย่างนี้เอง
ภารกิจหมายเลข 23 จงเอาฟองสบู่ไปใส่ไว้ในวงแหวนกลางอากาศ
เอ๊ะเอาฟองสบู่
ไปใส่ไว้ในวงแหวนเหรอ
ภารกิจนี่ง่ายกว่าที่คิดแฮะ
อย่างนี้ก็สบายดิบาโด
ถ้าเป็นงั้นได้ก็คงจะดีแล้วนะ
ทั้งน้ำแล้วก็สบู่
ไม่ได้เอาเลยเหรอ ทำไมถึงไม่เอาน้ำกับสบู่ใส่ยามมาด้วยล่ะครับด็อกเตอร์
ใครจะไปรู้แล้วว่าต้องเอามาด้วยอ่ะบ้าจริงเลย
น้ำน่ะเราอาจจะหาจากที่ไหนก็ได้แต่ปัญหาคือสบู่เนี่ยสิ
ฉันเคยได้ยินนะว่าถ้าเอาน้ำมันจากต้นไม้กับถ่านไม้มาต้มรวมกันจะทำให้เกิดเป็นสบู่ขึ้นมา
อ๋อจริงเหรอ
ลูกไม้ที่สกัดน้ำมันได้ ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะหาเจอได้นะ
งั้นตกลงกันนะงั้นออกเดินทางกันดีกว่า
เลเซกาซาออกเดินทางแล้วล่ะวัน
โอ้ยอะไรอยู่เล่ารีบหาข้อมูลเร็วสิ
ก็กำลังรีบอยู่นี่แหละน่า เจอแล้ว แล้วก็หาต้นมุคุโรจิให้เจอสิ
ต้นมุคุโรจิเหรอ
นี่ไง ลูกของต้นมุคุโรจิมีสารขัดพื้นผิวตามธรรมชาติเรียกว่าซาโปนิน เมื่อเติมน้ำลงไปก็จะเกิดเป็นฟองสมัยก่อนนิยมใช้แทนสบู่ละ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้เจ้าลูกมุคุ
คุโรจิ
ถ้าเราหาน้ำกับเจ้าต้นมุคุอะไรที่ว่าเนี่ยก็จะสามารถทำฟองสบู่ได้นะ
ดร.กาลิเลครับ
ออกค้นหากันเถอะพวกเรา
แม่น้ำนี่
แม่น้ำ
พอดีเลยนะลงไปตรงนั้นดีกว่า
เท่ากับว่าตอนนี้เราได้น้ำมาแล้ว
ที่เหลือก็หาลูกไม้ที่มีน้ำมัน
เร็วทาบาโด
มุคุโรจิ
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 ไม่เห็นมีเลย
ถ้าไม่รีบหาให้เจอเดี๋ยวเราจะแพ้เขานะวัน
เอาต้นนั้นไม่ใช่เหรอ นั่นไงต้นที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลงไปดูกันนะครับด็อกเตอร์
ไม่ผิดแน่ต้นมุคุโรจิแน่
ยูคิโอะ
ไป ไปเลย
ดีมากเลยนั่นแหละนั่นแหละสอยลงมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ
อ๋อเฮ้ย
เนี่ยเหรอคือลูกมุคุโรจิอะ
ที่เหลือก็หาน้ำเท่านั้นนะ
เหมือนกับได้ยินเสียงอะไรจากทางด้านโน้นเลยนะวัน
อาชิบะบัน
โอ้ย
ตาน้ำนี่
เอาล่ะเท่านี้เราก็ได้อุปกรณ์ครบแล้วนะ
ดูเหมือนพวกโทโมรุจะยังไม่กลับมาเลยนะ
ก็เป็นอันว่าเราชนะภารกิจครั้งสุดท้ายแล้วสินะ
เอาละลุยกันเลยพวกเรา
ถ้าเราปล่อยฟองสบู่ให้ขึ้นไปถึงที่นั่นได้ภารกิจก็จะเสร็จสิ้นและเกมก็จะจบบริบูรณ์
ว่าแต่ว่าหลอดล่ะ
หลอดเหรอ
ถ้าไม่มีหลอดนะเราก็ทำฟองสบู่ไม่ได้สิ
อ๋อนั่นสิ
โอ้ใช้นั่นก็ได้นี่ เอาละ เท่านี้ก็เรียบร้อย
ทางนี้ก็โอเค
งั้นจะเริ่มกันแล้วนะ
เฮ้ยเออ
อย่ารีบร้อนสิซูซุกะ
ฉันรู้แล้วล่ะนะ เอ๊ะแปลกเนอะ
อาจจะเป็นเพราะลูกมุคุโรจิน้อยเกินไปก็ได้นะ
งั้นลองใส่เพิ่มอีกสิ
อ่ะ เท่านี้ก็คงจะพอแล้วล่ะมั้ง
หรือว่าจะไม่ได้ผลน่ะ
เอ้ยทำไมเล่าทำไมถึงทำฟองสบู่ไม่ได้นะ
เอ๊ะ โอ้ย ทำไมนะเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
จะมีลูกไม้ที่สกัดน้ำมันได้จริง ๆ หรือเปล่านะบาโด
ต้องหาให้เจอนะจะยอมแพ้พวกยูคิโองั้นเหรอ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เฮินหน้าถ้าไม่เจอมันก็ไม่เจอแหละ
นั่นล่ะ เอ๊ะ
น้ำมันต้นมะกอกเหรอเราอาจจะสกัดน้ำมันจากต้นนั้นได้นะ
เท่านี้ก็น่าจะโอเคนะ
ทางนี้ก็ได้แล้วล่ะ
รีบทำสบู่กันนะบาโดรีบทำสบู่
ช่วยหน่อยนะน้ำมันมะกอก
ทำไมถึงทำฟองสบู่ไม่ได้นะ
หรือว่าจะต้องใช้ต้นมุคุโรจินะ
หรือว่าอาจจะเป็นว่า คิดว่า ปัญหามันน่าจะอยู่ที่น้ำก็ได้นะ
อยู่ที่น้ำ
น้ำตามธรรมชาติมีส่วนผสมที่อยู่ในน้ำแตกต่างกันไปตามคุณสมบัติของดินในแหล่งน้ำนั้น น้ำที่มีแคลเซียมหรือแมกนีเซียมที่มีแร่ธาตุผสมอยู่เป็นจำนวนมากเรียกว่าน้ำกระด้างน้ำที่มีส่วนผสมอยู่น้อยเรียกว่าน้ำอ่อน ตาน้ำที่เราตักมาเป็นน้ำกระด้างที่มีแคลเซียมและแมกนีเซียมอยู่มากนั่นเอง
แสดงว่าน้ำจากตาน้ำทำสบู่ไม่ได้เหรอครับ
ส่วนที่เข้ากับสารขัดพื้นผิวได้ง่ายจะรวมตัวกับแคดเมียมและก็แมกนีเซียมทำให้พลังในการทำฟองสบู่ลดน้อยลงไปยังไงล่ะ
ถ้าไม่หาน้ำจากแหล่งอื่นก็ทำฟองสบู่ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่มีเวลาหาแล้ว
แล้วถ้าเรากลั่นน้ำล่ะ
กลั่นน้ำเหรอ
การกลั่นก็คือการทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำแล้วกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในน้ำออกไปไงล่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลั่นน้ำแล้วก็สามารถขจัดแร่ธาตุอย่างเช่นแคลเซียมออกไปได้
ลองทำดูแล้วกันนะพวกเรา
อ๋อนี่ก็คือเครื่องกลั่นน้ำเหรอ
พอเราเอาน้ำใส่เข้าไปในนี้ก็จะถูกความร้อนทำให้กลายเป็นไอแล้วพอเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นน้ำและรวมตัวกันอยู่ทางฝั่งนี้นั่นเอง
ดร.กาลิเล
ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มกันเลยแล้วกัน
ขออย่าให้มีปัญหาเลยนะ
เอาละพร้อมแล้ว
เรามาลองดูกันเลยดีกว่า
ใช้ต้นนั้นแครอทก็แล้วกันนะ
เสร็จแล้วล่ะ
ฟังสบู่บาดอ
แบบนี้เราก็ได้ยูเรกาสโตนก้อนสุดท้ายอยู่ในมือแล้วล่ะ
น้ำเริ่มขึ้นมากทุกทีแล้วล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าบนยานจะมีเครื่องกลั่นน้ำด้วยอ่ะ
ก็เอาไว้เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินถ้าเรามีเครื่องนี้จะไปลงที่ไหนก็เอาไปกลั่นเป็นน้ำดื่มได้ทันทีนะสิ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะขนน้ำขึ้นมาเอาไว้บนยานก่อนนะด็อกเตอร์
อ้าว
อ๋อแล้วจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
อ๋อนั่นยานเลสซิกษัตริย์นี่วัน
พวกนั้นก็อยู่ด้วยละบาดอ
เอ๊ะหรือว่าพวกนั้นจะทำภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วอ่ะ
แต่ยังไม่มีเสียงบอกเลยนี่นา
ทำอะไรกันอยู่นะเนี่ย
รีบลงมือกันเลยดีกว่า
เร็วสิคะด็อกเตอร์
เอาละถ้าได้ประมาณแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ
ชโย
มิโอ
โอเคเลยมา
ฟองสบู่กำลังลอยขึ้นไปแล้วล่ะวัน
อ๋อ
โอ้
สำเร็จแล้วภารกิจสำเร็จแล้ว
ชยโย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 
เฮ้ยพวกเราแพ้แล้วล่ะ
โอ้จบกันทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว แบบนี้เกมจะต้องพังอย่างแน่นอนเลยเหรอ
ถ้างั้นเราก็กลับไปที่โลกของเราไม่ได้นะสิ
เอ้ย
ทุกคนทำได้ดีมากเท่านี้เกมก็จะจบบริบูรณ์แล้วเป็นเพราะฝีมือของพวกเราทุกคนเลยนั่นเนี่ยนะ
โอ้แปลกจังเลยแฮะไม่เห็นมีเสียงประกาศเลยว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
จริงด้วยสิ
หมายความยังไงกันเนี่ยเหรอดรกาลิเลโอ
หมายความว่ายังไงเหรอถามฉันแล้วนะจะไปถามใครต่อดีล่ะปะโธ่
อ๋อรู้แล้วล่ะ ภารกิจคราวนี้คือการปล่อยฟองสบู่เข้าไปในวงแหวนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำฟองสบู่ให้ได้ขนาดที่เข้าไปอยู่ในวงแหวนได้พอดีเป๊ะเลย
งั้นเหรอมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เร็วเข้าซูซูกะผลแพ้ชนะยังไม่ออกมาเลยนะ
เดี๋ยว
โอเค
ไม่ยอมแพ้หรอก
ต้องอย่างนั้นสิซูซูกะ
สุโคนาวัน
เอาอีกต้องให้ลูกใหญ่กว่านี้อีกนะ
ค่อยๆนะระวังอย่าให้มันแตกนะ
โอ้ย
อย่ายอมแพ้นะซูซูกะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราดูอีกทีสิ
ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะนะฉันจะทำฟองสบู่ลูกใหญ่กว่านี้อีกไม่ได้แล้วนะ ถ้ามีปัญหาแล้วก็มาทำเองไหมล่ะ
ยังขาดความเหนียวอยู่นะสิ
ความเหนียว
ถ้าเราให้น้ำสบู่มีความเหนียวมากขึ้นเราก็จะทำฟองสบู่ลูกใหญ่กว่านี้ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ให้น้ำมีความเหนียวมากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวจะหาข้อมูลดู
เราเองก็ต้องหาข้อมูลบ้างแล้วล่ะ
ฮะ
เจอแล้ว
เราต้องใส่น้ำตาลแป้งมันหรือไม่ก็น้ำผึ้งลงไปไงล่ะ
น้ำตาลแป้งมันหรือน้ำผึ้งเหรอ
แล้วเราจะหาของที่ว่านั้นได้ยังไงล่ะวัน
อ๋อมีสิ ฉันหยิบติดมือมาจากขนมที่กินเมื่อเช้าก่อนออกมานี่เอง
น้ำตาลกรวดเหรอ
ยอดไปเลยซูซูกะ
ลงมือทดลองกันเลยเถอะ
ทำไมอย่างเงี้ย
ทำไงดีอะโทโมรุแบบนี้เราต้องแพ้แน่เลย
รีบออกหาวัตถุดิบกันดีกว่า
ออกหาเหรอแต่ว่าน้ำตาลกรวดมันไม่ได้หล่นอยู่ตามพื้นนะบาโด
การเติมความเหนียวนั้นไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลกรวดนะยังมีแป้งมันแล้วก็น้ำผึ้งอีกด้วยอะ ภารกิจครั้งนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเราจะนั่งดูเฉยๆได้ยังไงกันเล่า
โทโมรุ
จริงด้วยสิเราจะท้อถอยไม่ได้จนกว่าผลแพ้ชนะจะออกมา
ไปเลย
ตกลง
ยอมแพ้ได้ยังไงเล่ายูเรกาสโตนก้อนที่20มันจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนเลย
เอาละได้แล้วล่ะ
ซูซูกะ
โอเค
โอ้
ขยายใหญ่ขึ้นทุกทีแล้วล่ะวัน
พยายามเขานะซูซูกะ อีกนิดเดียวนะซูซูกะ อ้าว
เฮ้ยพลาดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ใส่น้ำตาลกรวดลงไปอีกสิ เอาละคราวนี้ไม่พลาดแน่
แปลกจังเลยทำไมไม่มีฟองสบู่เลยล่ะ
ถ้าเราใส่น้ำตาลกรวดมากเกินไปก็จะได้ผลที่ตรงกันข้ามอย่างนั้นเหรอ
โธ่เอ้ยคิดว่าจะไม่มีปัญหาซะอีกนะ
นึกออกแล้ว
น้ำตาล แป้งมันน้ำผึ้ง
น้ำ
ไม่เห็นมีเลยบาโด
เพิ่งท้อถอยสิ
ถ้าเราใส่น้ำตาลแค่นี้ก็น่าจะพอนะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
จะใช้นั่นทำอะไรเหรอ
เอาเถอะนะคอยดูกันแล้วกัน แล้วก็เอานี่จุ่มลงไป แล้วก็ทำแบบนี้ไง เออทำแบบเนี้ยแล้วก็จะได้ฟองสบู่ลูกใหญ่กว่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นการใช้วิธีแบบ slow in สินะ
ถ้าอย่างนั้นนะฉันก็จะทำฟองสบู่แบบยิมนาสติกลีลาใหม่ละกัน นี่นะ
ดีมากพวกเราจะเป็นยิมนาสติกลีลาใหม่หรือลีลาเก่าก็เอาตามถนัดนะทำฟองสบู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
นี่นะ
เยอะ
ชัยโย
สำเร็จแล้วล่ะวัน
ไปเลยไปเลย
โอ้
ทำไมเล่า อ๋อเจอแล้วล่ะ นั่นไงรังผึ้ง
โอ้โห ใหญ่มากเลย
ถ้าเราใช้น้ำผึ้งจากรังผึ้งนั่นน้ำก็จะมีความเหนียวมากขึ้น
แล้วใครจะไปเอาละบาโด มีผึ้งอยู่เต็มเลยนะเนี่ยนะบาโด มาโด มาโด
สำเร็จแล้วด็อกเตอร์
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วซีบาโด
เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย
ท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ถ้าเราทำให้ปลายมันแผ่ออกแบบนี้ ก็จะทำให้ได้ฟองสบู่ลูกใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน
ความคิดดีนะ
ทดลองดูกันเลยดีกว่า
ย้อนไปเลยบาโด
โทมาโร
อ๋อถ้าได้ขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ
แตกซะแล้วอ่ะ
ลองดูอีกครั้งเลยสิพี่โอ
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวเหรอเหรอ
แบบเนี้ยคงลอยไปไม่ถึงวงแหวนแน่เลย
ทำไมฟองสบู่มันถึงแตกล่ะ ทำไมเล่าทำไมฟองสบู่ถึงแตกนะ
แรงโน้มถ่วงนั่นสิ
แรงโน้มถ่วงฮะ
ของเหลวในฟองสบู่จะค่อยๆไหลไปทางด้านล่างด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง และเมื่อเวลาผ่านไปฟองสบู่ด้านบนจะค่อยๆบางลงและเกิดรูโหว่ขึ้น
หมายความว่าเราจะต้องทำให้ฟองสบู่ขึ้นไปบนนั้นก่อนจะแตกสินะฮะ
ว่าแต่จะทำยังไงขึ้นไปบนนั้นในเวลาไม่นานล่ะ ฟองสบู่ลูกใหญ่ขนาดนี้ขึ้นไปได้ไม่เร็วหรอกนะ
นั่นไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะลุยกันเลยนะ
ฮะ
มาแล้วละวัน
เอาเลย
โอเค
ทันเวลาพอดีเลย
เฮ้ย
พวกเราลุยเลย
โอเค
เฮ้ยขัดให้แรงขึ้นไปอีก เอ้า
เฮ้ย
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเท่านั้นละวัน
ให้ขอร้องนะทันเวลาทีเธอ
ไป
เลย
กำลังลอยขึ้นไปแล้วล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าฟองสบู่ลูกเล็กขนาดนั้นทำอะไรไม่ได้หรอกไปเลย
หรือว่าพวกนั้นจะ
ภารกิจสำเร็จ
ชัยโย
โอ้ย
ก้อนที่20นี่คือยูเรกาสโตนก้อนสุดท้าย
ในที่สุดเราก็ทำได้
ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ
เราแพ้แล้ว
กลับไปที่ยูเรกาทาวเวอร์กันดีกว่าต้องรีบเอายูเรกาสโตนไปใส่ใน tower นั่น
หยุดก่อน
ถ้าใส่ยูเรกาสโตนเข้าไปเกมก็จะจบบริบูรณ์และเราก็จะกลับไปที่โลกของเราได้
โทมารุ
หยุดนะ อย่านะโทมารุ
เอาว่าไงนะ
ยูเรกาสโตนนั้นน่ะเราต้องเป็นคนใส่ไม่งั้นเกมก็จะไม่จบบริบูรณ์นะสิ
พูดอะไรของนายอ่ะลืมตอนที่ได้ก้อนที่10ไปแล้วเหรอถ้าไม่ใช่พวกเราอะเกมก็จะไม่จบบริบูรณ์
หยุดนะโทมารุ
เฮ้ย
หันมาตรงกลางแล้วล่ะ
เกมจบบริบูรณ์แล้วเหรอ
เป็นนั้นว่าเราก็กลับไปยังโลกของเราได้แล้วล่ะสิ
ในที่สุดแล้วก็ทำสำเร็จ
โอ้
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยบาโด
หรือว่าเกมจะพังซะแล้วล่ะ
ก็บอกแล้วไงล่ะว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นคนใส่ยูเรกาสโตนเข้าไปไม่มีทางเป็นไปได้อะเราได้ยูเรกาสโตนครบ20ก้อนแล้วเกมก็จบบริบูรณ์แล้วอะ จริงไหมล่ะฮะดร.กาลิเลโอ
เล่นถามกันแบบนี้ฉันก็แย่นะสิโธ่
ดร.กาลิเลโอ เฮ้ยนี่ยูเรกาทาวเวอร์นี่พาพวกเรากลับไปยังโลกของเราเดี๋ยวนี้นะ ยูเรกาทาวเวอร์
ไม่เข้าใจเลยทำไมนะทำไมถึงไม่เกิดอะไรขึ้นฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ
เอ้ยไม่คิดจะพูดอะไรบ้างหรือไงอะยูเรกาทาวเวอร์